สวัสดีครับฟินนะครับจากร้าน Paisarn Packaging วันนี้จะมาขอแนะนำวิธีการวัดไซส์ถุงกระดาษที่คุณลูกค้ามีอยู่ เพื่อจะได้มาบอกทางร้านให้ทางร้านหาไซส์ที่ตรง หรือว่าหาไซส์ที่ใกล้เคียงให้นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าถุงกระดาษเนี่ยวัดไซส์ยังไง เรามาดู สอง อันนี้กันเนาะเชิญตามเข้ามาเลยนะครับ ถุงกระดาษเนี่ยยังไงก็แล้วแต่จะมีอยู่ สาม ด้านเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงกระดาษหูเชือกสีแบบนี้ หรือว่าถุงกระดาษคราฟแบบนี้ครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านแรกนะครับ ที่ลูกค้าจะสับสนมากที่สุดก็คือหน้าถุงนะครับ จริงๆด้านนี้เนี่ย ทางร้านจะเรียกว่าด้านยาวครับ หรือว่าจะเรียกว่าหน้าถุงก็ได้แต่ ไม่ควรเรียกว่าด้านกว้างนะครับ เพราะว่าด้านกว้างเนี่ยจะไปอยู่ด้านนี้ครับ อันนี้จะเรียกว่าด้านกว้าง หรือว่าขยายข้าง หรือว่าก้นได้หมดเลย ส่วนอีกด้านสุดท้ายเนี่ยนี่ครับคือความสูงของถุงครับ สามข้อมูลหลักที่ถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าสอบถามมาเนี่ยการบอกให้ถูกต้องเนี่ยจะช่วยทางร้านแนะนำถุงกระดาษได้ดีมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะคราฟก็เหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วกังวลเรื่องของการสั่งถุง ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ถ้าสมมติว่า คุณผู้ชมเนี่ยอยากจะทักมาสั่งถุงกับทางร้านเนี่ยสามารถโทรมาหรือทักมาสั่งออนไลน์ได้ บอกไซส์มาได้เลยครับ แล้วทางร้านเนี่ยจะทำการส่ง ไซส์ถุงกระดาษไปให้แบบนี้ หรือว่าขึ้นรูปแบบนี้ให้ เราจะส่งไซส์ถุงกระดาษเป็นการ confirm ไซส์เพื่อให้มั่นใจได้ว่าถุงกระดาษที่คุณลูกค้าซื้อเนี่ย จะได้ไซส์ที่เหมาะสมแล้วก็ไซส์ที่ถูกต้องนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมแล้วก็สามารถทักมาได้นะครับทุกเมื่อเลย